สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าตุ้มก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วก็ได้อันนี้นะเจ้า Chicken drumstick ก็มันลดราคาอยู่พอดีนะ เหลือ 4 เหรียญ โอ้ย จะถูกไปถึงไหนเนาะ ป้าตุ้มก็เลยเอามา อันนี้เจ้า จะหมักเองก็ถ้าจะบ่ลำ ก็เลยเอามาหมักกับเครื่องหมักหมูปิ้งนะเจ้า คลิปแต่ก่อนป้าตุ้มเอาหมักกับหมูปิ้งลำๆ เจ้า ถ้าเยียะเองก็ถ้าจะบ่ลำ ก็เลยลองมาหมักกับไก่ดูนะเจ้า ว่าจะลำก่อนะเจ้า เปื้อนแต๊ป้าตุ้มก็พร้อมแล้วเจ้า เดี๋ยวป้าตุ้มไปหมักก่อนเนาะ เนี่ยเจ้า ป้าตุ้มหมักเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แต่ว่าช่วงต๋อนหมักนะบ่อยากถ่ายหื้อดูว่ามัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวล้ำไปนะเจ้า พยายามจะตัดๆ หื้อนาทีมันน้อยลง เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อไปโม้นะเจ้า เดี๋ยวหมักเสร็จแล้วป้าตุ้มเข้าไปแจ้ในตู้เย็นสัก ต๋อนนี้ยังเจ๊าอยู่ก็สัก 2-3 ชั่วโมงก่อนแล้วค่อยมาย่างนะเจ้า มาแล้วเจ้า มาเริ่มย่างกั๋นเลยนะเจ้า ต๋อนแรกป้าตุ้มว่าจะย่างตี้ในเต๋าตี้ปกติย่างนอกบ้านนะเจ้า เต๋าถ่าน แต่ว่าฝนตก <laughs> ก็เลยต้องมาย่างในบ้าน ก็ใจ๊เต๋าไฟฟ้านะเจ้า ผิดแผนไปหน้อยนะเจ้า ฝนตก เสาร์อาทิตย์นี่อันออสเตรเลียตี้นี่ฝนตก ก็จะไปย่างท่ามกลางสายฝนก็น่าจะบ่ไหวนะเจ้า ย่างน่องไก่ แต่ว่าหมักหมู หมักซอสเป๋นเนื้อหมู อาจจะลำเหมือนกั๋นนะ โอ้ ตะกี้ย่างไปกับอันเตาย่างไฟฟ้ามันไหม้เร็วนะเจ้า ก็เลยเปลี่ยนแผนมาเป๋นในตู้อบดีกว่านะเจ้า โอ้ย คนเยียะกับข้าวบ่จ่างก็เป๋นอย่างอี้นะเจ้า ก็ย่างเสร็จแล้วนะเจ้า แล้วก็อัน อาจจะไหม้ไปหน่อยเนาะ ผิดพลาดหลายประก๋าน แล้วก็จะมาโม้นักนะเจ้าวันนี้ เปื้อนแต๊ป้าตุ้มก็อยู่นี่เจ้า ลำบ่ลำก็กิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเจอกั๋นใหม่ในคลิปหน้าเนาะ มีชิว บ๊ายบาย